พี่น้อง เอาไม้พญาลันเอามา เดี๋ยวพูดได้บุโพดโพโม่บ่ใหญ่พี่น้อง นี่คือหน่อไม้ส้ม กระบังใหญ่ๆนะคะวันนี้เขาสิซับอันนี้กัน เฮียซอยเด้อพี่น้อง นะครับเบิ่งอันนี้หน่อไม้ มันน้อยใหญ่ยตู้บ่เอาบ่เฮ็ดอันหน่อไม้ทงลาย อันนี้หน่อไม้นั่นอันนี้หน่อไม้ไอ้ตู้สีเขียนมันมัน มันน้อยใหญ่ไปมันโกนพี่น้องเดี๋ยวตัวละสีเขียนคันเสียเฮ็ดหน่อไม้ทงใหญ่มันเน่า อันนี้หน่อไม้ส้มเฮ็ดแล้วคั้นแล้วเรียบร้อย ยังแต่ที่ล้อกอก
เออ
ใส่นี่โอรัวบอกว่าแกที่เรียไปนะ
อืม
พี่น้องอ่ะมันบ่ได้พอร่อย
เจ้าเดี๋ยวก็อร่อย
เออโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลงซ้ำนี้
นั่นล่ะ
กดไลค์กดแชร์ เข้ากดในช่อง YouTube คำพูเบ้าหินให้เด้อค่ะ เขา YouTube แล้วเขาว่าคำพูเบ้าหิน มันสิเด้งขึ้นมาแพร่แว่เด้อพี่น้อง